สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยหนังเรื่องนัยน์ตาเจ้าหญิงมังกรค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบ เรื่องราวเริ่มต้นที่ ปีศาจร้ายนัยน์ตาสีแดงได้ออกอาละวาดฆ่าผู้คนควักเอาลูกตาออกมา ลู่หายเชิง หัวหน้าหน่วยพิพากษา หรือพระเอกจึงได้ออกตามล่าหาเบาะแสของปีศาจจนเขาได้ต่อสู้กับมัน แต่ปีศาจก็สามารถหนีไปได้ วันต่อมาที่วัดหลงหวาง วัดราชาแห่งมังกรไห่หลานจู เจ้าหญิงมังกร หรือนางเอกก็ได้ออกมาจากภาพวาดมายังโลกมนุษย์ จากนั้นนางก็แปลงรูปโฉมให้เหมือนกับมนุษย์เดินออกไป จนนางเอกได้มาเอิญพบกับพระเอก เขาจึงได้เอ่ยขอให้นางเอกออกจากวัดไปดีๆ แต่แล้วขณะที่พระเอกกำลังจะพานางเอกออกไป จู่ๆเขาก็หยุดนิ่ง และวินเกอร์พี่ชายของนางเอกก็เดินเข้ามา พูดกับนางเอกว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อแสดงความเมตตาและทำให้ฝนตกอย่าไปยุ่งกับเรื่องของทางโลก นางเอกก็เถียงว่าจะเป็นเรื่องของทางโลกได้ยังไง เขากำลังสืบสวนคดีวัดหลงหวางของเรานะ เขาอยู่ในวัดของเรา ข้าจะอยู่เฉยได้ยังไงล่ะ วินเกอร์จึงได้ยอมให้นางทำตามใจ และยังได้มอบกระจกเฟื่องห่วงให้หนึ่งข้าง เพื่อที่นางจะสามารถติดต่อกับเขาได้ และว้าไปหาเขาได้ทันที แล้วนางเอกก็กลับไปยืนที่ด้านหน้าพระเอก แกล้งทำทีเป็นว่าเขากำลังตบหน้านางเอก จนหัวกระแทกพื้นสลบไป พระเอกจึงตกใจมาก รีบอุ้มนางเอกกลับไปรักษาที่บ้านของเขา ขณะเดียวกันแม่ของพระเอกก็กำลังคุยกับอี้เหอ ลูกพี่ลูกน้องของพระเอก เรื่องการแต่งงานกับพระเอก ขณะที่พวกเขาคุยกัน พระเอกก็อุ้มนางเอกเดินเข้ามา อี้เหอจึงถึงกับหน้าเปลี่ยนสี สักพักหนึ่งหมอก็ตามมา ตรวจดูอาการของนางเอก จากนั้นนางเอกก็ลืมตาตื่นขึ้น และทำทีเป็นว่าเธอกำลังความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้ อี้เหอจึงได้พยายามจะช่วยตามหาครอบครัวของนางเอกให้ เพราะนางอยากให้นางเอกรีบไปให้ห่างจากพระเอก คนที่นางแอบรัก นางเอกจึงได้หันไปพูดกับแม่ของพระเอกว่าได้โปรดให้ข้าอยู่ที่นี่ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเป็นใคร หากท่านมอบข้าให้คนแปลกหน้า มันอาจจะเป็นการทำลายชีวิตของข้า ท่านแม่จึงได้ยอมใจอ่อน ยอมให้นางพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ ขณะเดียวกัน ปีศาจไม้ก็กำลังใช้พลัง รักษาอาการบาดเจ็บของปีศาจตาแดง เมื่อรักษาเสร็จปีศาจตาแดงก็พูดถึงเรื่องที่นางต้องคอยควักเอาดวงตาของผู้คนออกมาเปลี่ยนเรื่อยๆ เพราะดวงตาทุกดวงที่นางแย่งมานั้น มันมักจะเน่าเปื่อย และเสื่อมสลายไวมาก ปีศาจไม้จึงได้เสนอดวงตา คู่ที่ไม่มีวันเน่าสลาย ให้แก่ปีศาจตาแดง โดยแลกกับพลังความเยาว์วัยของนาง ปีศาจแดงก็ตกลง ปีศาจไม้จึงได้ลงมือ ดูดกลืนพลังแรงปรารถนาของปีศาจตาแดงไป จนนางมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ขึ้น แล้วปีศาจไม้ก็ได้พูดออกมาว่า ตอนนี้ดวงตานั้นไม่ได้อยู่ที่ข้า แต่มันเป็นของธิดาแห่งราชามังกร เจ้าจะต้องใช้เล่ห์กลและสติปัญญาให้นางยินยอมมอบให้เจ้าอย่างเต็มใจเท่านั้น แต่ก่อนอื่นเจ้าจะต้องจัดการลู่หายเชิงก่อน เพราะเขาจะเป็นอุปสรรคต่อเจ้า แล้วปีศาจไม้ก็มอบพลังให้แก่ปีศาจตาแดง จากนั้นปีศาจตาแดงก็ตรงมาที่บ้านของตระกูลลู่แอบลอบทำร้ายพระเอก พระเอกจึงได้ต่อสู้กับนาง คราวนี้พระเอกได้พลาดท่าให้แก่ปีศาจตาแดง จนนางเอกสัมผัสได้ถึงอันตรายนี้ นางจึงได้รีบออกมาช่วยพระเอกยืนขวางรับคมดาบให้พระเอกจึงได้รีบดึงตัวนางมาพร้อมกับปัดคมดาบจนทำให้ปีศาจตาแดงผลักทั้งสองปลิวออกไปพระเอกจึงได้พูดออกมาว่าข้าเกือบทำเจ้าบาดเจ็บอีกแล้วข้าขอโทษนะคำพูดนี้มันได้กินใจนางเอกมากแล้วพระเอกก็สลบไปนางเอกจึงได้ตรงเข้าต่อสู้กับปีศาจตาแดงจนสามารถทำร้ายปีศาจได้ปีศาจตาแดงจึงได้รีบหนีไปจากนั้นนางเอกก็ได้หันมาใช้พลังช่วยรักษาพระเอกเมื่อพระเอกได้สติขึ้นมานางเอกก็แกล้งนอนสลบอยู่ข้างๆเขาวันต่อมานางเอกก็ได้ปลอมตัวเป็นชายขอตามพระเอกไปดูการสืบคดีที่วัดหลงหวางด้วยแต่พระเอกก็เป็นห่วงอาการบาดเจ็บของนางเอกไม่อยากให้นางไปนางเอกจึงได้พยายามพูดให้เหตุผลจนเขายอมให้เธอไปด้วยทั้งสองได้ช่วยกันตามหาป้ายขอพรของหญิงที่ถูกฆ่าบนต้นไม้ขอพรทั้งสองได้พยายามหากันไปแอบมองกันไปและอมยิ้มไปราวกับความรักกำลังก่อกำเนิดจนนางเอกหาป้ายอวยพรเจอแต่แล้วขณะที่นางเอกกำลังดีใจนางก็พลัดตกลงมาพระเอกจึงได้รีบตรงเข้าไปรับนางเอกไว้หัวใจของนางเอกจึงได้เต้นแรงอีกครั้งขณะเดียวกันปีศาจตาแดงก็ได้เห็นทั้งสองด้วยนางจึงได้แอบตามทั้งสองไปและแอบลอบทำร้ายพระเอกนางเอกที่สัมผัสได้จึงได้แอบช่วยพระเอกไว้จนพระเอกปลอดภัยหลังจากวันนั้นวินเกอร์ก็ได้ติดต่อมาหานางเอกพูดบอกกับนางว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกแล้วอย่าพลาดฤกษ์งามยามดีล่ะและเมื่อฝนตกแล้วอย่าลืมหลีกเลี่ยงสายตาผู้คนเพราะดวงตาของเจ้าจะเปลี่ยนไปวันต่อมาดวงตาของนางเอกก็เปลี่ยนเป็นสีแดงราวกับเลือดนางเอกจึงได้พายเรือออกไปที่ทะเลสาบซีหูตั้งใจจะสร้างอาคมหลบผู้คนแต่แล้วการกระทำของนางก็ไม่อาจเล็ดลอดจากสายตาของคนไปได้ชิงชิงสาวใช้ของอี้เหอได้เห็นตอนนางเอกพายเรือออกไปนางจึงได้รีบตรงมาบอกนายของนางขณะเดียวกันนางเอกก็เริ่มใช้พลังเสกฝนให้ตกลงมาบรรเทาภัยแล้งชาวบ้านก็ต่างพากันดีใจออกมารับน้ำฝนนี้กันใหญ่และเมื่อนางเอกทำภารกิจในวันนี้สำเร็จนางก็ใช้พลังวาบกลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าวีเหอตามมาเห็นนางพอดีวีเหอจึงตกใจมากรีบวิ่งกลับบ้านไปตรงมายังห้องของนางเอกแอบมองลอดหน้าต่างจนได้เห็นนัยน์ตาสีแดงของนางเอกนางจึงตกใจอีกครั้งและรู้สึกกลัวมากแล้วนางก็เขียนจดหมายส่งถึงใต้เท้าแจ้งว่าปีศาจตาแดงซ่อนอยู่ที่บ้านของตระกูลลู่ใต้เท้าจึงได้เรียกพระเอกเข้าพบทันทีและนำจดหมายนี้ให้เขาดูพระเอกก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อว่าปีศาจตาแดงคือนางเอกพระเอกจึงได้บอกใต้เท้าว่านางไม่มีทางเป็นปีศาจได้ถ้าหากท่านอยากพิสูจน์ข้าสามารถพานางมาที่นี่ได้แต่ใต้เท้าก็ไม่ฟังเขาเพราะใต้เท้าได้สั่งให้คนไปตามตัวนางเอกมาแล้วซึ่งในตอนนี้นั้นข่าวเรื่องนางเอกเป็นปีศาจก็ได้แพร่กระจายออกไปชาวบ้านจึงต่างพากันมาที่บ้านของพระเอกลุมต่อว่านางเอกอย่างเครียดแค้นพระเอกจึงได้รีบตรงเข้าไปช่วยนางเอกขอโทษนางและพยายามปกป้องนางไว้นางเอกที่ตอนนี้นำผ้าปิดตามาสวมไว้ก็ได้พูดตัดพ้อออกมาว่าท่านให้เจ้าหน้าที่เรียกข้ามาที่นี่นั่นเป็นเพราะอยากทำให้ข้าอับอายใช่ไหมเจ้าไม่สามารถไขคดีได้จนต้องเอาข้าไปเป็นแพ้รับบาปหรอแต่แล้วพระเอกก็ได้ถามนางเอกว่าดวงตาของเจ้าเป็นอะไรไป นางเอกจึงได้โกหกว่าตาของข้าอักเสบเมื่อตอนเที่ยงหากตาของข้าโดนแสงสว่างข้าจะเจ็บปวดพระเอกก็เชื่อนางรีบพานางเอกออกไปชาวบ้านจึงได้ต่างพากันไม่พอใจขว้างปาผักใส่ทั้งสองนางเอกจึงได้ครุ่นคิดและเอ่ยถามพระเอกว่าท่านเชื่อใช่ไหมว่าข้าไม่ได้เป็นฆาตกรพระเอกก็ตอบว่าข้าเชื่อว่าเจ้าไม่เคยโกหกข้านางเอกจึงได้ตัดสินใจใช้พลังหยุดเวลาและนำลูกแก้วมังกรออกมาวินเกอร์จึงได้รีบเรียกนางเอกและพานางเอกว่าไปหาตนแล้วเขาก็พูดออกมาว่าเจ้ารู้ใช่ไหมว่าลูกแก้วมังกรนี้สำคัญกับเจ้ามากเพียงไหนทำไมเจ้าถึงคิดที่จะทำลายมันนางเอกจึงได้พูดออกมาว่าข้ารู้ว่าท่านพ่อสร้างลูกแก้วนี้ขึ้นมาเพื่อที่ข้าจะสามารถสร้างฝนโดยไม่ต้องร้องไห้แต่ตอนนี้ข้าต้องใช้พลังวิญญาณพันปีนี้มาเปลี่ยนสิ่งต่างๆข้าต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของข้าวินเกอร์จึงได้พยายามห้ามนางเอกไว้แต่นางเอกก็ไม่ฟังเขาจึงได้รู้ว่านางเอกน่าจะตกหลุมรักพระเอกเขาให้แล้วแล้วนางเอกก็ทำลายลูกแก้วมังกรกลับมายังสถานการณ์ปัจจุบันท่านไต่เท้าก็เดินทางมาถึงบ้านพอดีเขาจึงได้สั่งให้นางเอกถอดผ้าปิดตาออกให้พยานได้ดูนางเอกก็ทำตามซึ่งดวงตาของนางเอกนั้นได้กลับกลายมาเป็นปกติแล้วนางได้หันไปมองชาวบ้านให้ชาวบ้านดูอุยเหอจึงถึงกับตกใจว่านางทำได้ยังไงแล้วนางก็วิ่งตรงมาหานางเอกพลางพูดออกมาว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้แล้วอุยเหอก็พูดถึงสิ่งที่นางได้เห็นออกมานางเอกจึงได้รู้ว่าอุยเหอเป็นคนแจ้งเรื่องทั้งหมดพระเอกจึงตอบว่าอุยเหอที่เกือบจะทำลายตระกูลลู่ด้วยการแจ้งข่าวเท็จแล้วพระเอกก็กล่าวขอโทษใต้เท้าแทนอุยเหออุยเหอก็รู้สึกแค้นมากปีศาจตาแดงจึงได้ใช้โอกาสนี้เข้าหานางเสนอวิธีแก้แค้นให้หลังจากนั้นในงานวันเกิดของแม่พระเอกอุยเหอก็ได้ร่วมมือกับปีศาจตาแดงสร้างสถานการณ์ใส่ร้ายนางเอกจงใจให้แม่ของพระเอกเห็นว่านางเอกฆ่าชิงชิงและควักเอาลูกตาออกมาจนท่านแม่เป็นลมล้มไปและให้สาวใช้ไปบอกให้นางเอกรีบมาช่วยท่านแม่และให้สาวใช้อีกคนไปบอกพระเอกว่านางเอกพาแม่ของพระเอกไปที่สวนด้านหลังได้โปรดช่วยท่านแม่ด้วยทุกคนในงานเลี้ยงจึงได้รีบตรงไปยังที่เกิดเหตุนางเอกที่ไปถึงก่อนได้เห็นสภาพแม่ของพระเอกนางก็พยายามเรียกให้คนช่วยพร้อมกับร้องไห้ออกมาท้องฟ้าก็เริ่มแปรปรวนดวงตาของนางเอกก็พลันเปลี่ยนเป็นสีแดงทันใดนั้นทุกคนในงานเลี้ยงก็มาถึงพระเอกและทุกคนจึงได้เห็นดวงตาสีแดงที่คล้ายกับปีศาจของนางเอกพระเอกจึงตกใจมากแม่ของพระเอกที่ตื่นขึ้นมาเห็นดวงตาคู่นี้อีกคนก็ยิ่งตกใจรีบผลักนางเอกออกไปพร้อมกับโวยวายออกมาว่านางเอกเป็นคนฆ่าชิงชิงนางเอกจึงได้พยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมดแต่โดยหลักฐานและดวงตาสีแดงของนางจึงไม่มีใครเชื่อคำพูดของนางวีเหอจึงได้ใช้โอกาสนี้ตบหน้านางเอกต่อว่านางทำให้ทุกอย่างดูเนียนและลงตัวไปหมดคำพูดของนางเอกจึงไร้ค่าแต่ในใจลึกๆแล้วนางเอกก็ยังคงคิดว่าพระเอกจะเชื่อใจนางและต้องช่วยนางแน่นางเอกจึงได้ยอมถูกพาตัวไป นางได้ถูกนำไปขังไว้ในคุกรอวันประหาร นางเอกนั้นก็ได้รอคอยการช่วยเหลือจากพระเอกวันแล้ววันเล่าไม่ยอมใช้พลังวิเศษหนีออกไปเพียงเพราะอยากพบกับเขาแต่เขาก็ไม่มานางเอกคิดถึงเขามากทรมานใจทุกวันวินเกอร์จึงถึงกับทนไม่ไหวลงมาหานางเอกบอกคำสั่งที่เขาได้รับจากราชามังกรว่าให้พาตัวนางเอกกลับวังมังกรแต่นางเอกก็ไม่ยอมกลับไปเธอต้องการรอเขาต้องการให้พระเอกรู้ว่าเธอบริสุทธิ์วินเกอร์จึงได้พูดออกมาว่าแล้วถ้าข้าบอกเจ้าว่าความรักระหว่างคนกับมังกรสวรรค์จะต้องส่งมาวันนี้เป็นคุกของเจ้าพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันพรากจากกันของเจ้าเจ้ายืนยันที่จะรอเขาไหมนางเอกก็ตอบว่าข้ายืนยันที่จะรอท่านไปเหอะวินเกอร์จึงได้ยอมไปขณะเดียวกันวีเหอก็ได้พาปีศาจตาแดงเข้ามาที่บ้านหลอกพระเอกว่านางเป็นเทพเซียนมาเพื่อรักษาอาการของท่านแม่เพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นแม่ของพระเอกก็ล้มป่วยและไม่ยอมฟื้นขึ้นมาปีศาจตาแดงจึงได้ลงมือใช้พลังตรวจอาการของท่านแม่แล้วนางก็พูดออกมาว่าคุณหนูการเจ็บปวดของเหล่าฟูเหรินจำเป็นต้องกำจัดสิ่งชั่วร้ายก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาและสิ่งชั่วร้ายนี้ก็คือปีศาจในตาสีแดงวีเหอจึงได้พูดออกมาว่าท่านต้องการให้เราฆ่านางงั้นเหรอปีศาจตาแดงก็ตอบว่าไม่เพียงแค่นำดวงตาของนางมาให้ข้ากำจัดสิ่งชั่วร้ายทำเป็นยาให้เหล่าฟู่เหรินดื่มเหล่าฟู่เหรินก็จะฟื้นขึ้นมาทันทีวีเหอจึงได้พูดออกมาว่างั้นเราก็มีเวลาไม่พอแล้วปีศาจกำลังจะถูกฆ่าในวันพรุ่งนี้แล้ววีเหอก็ขอให้พระเอกไปนำดวงตาของนางเอกมาปีศาจตาแดงยังได้ใช้พลังทำให้แม่ของพระเอกละเมอออกมาขอให้พระเอกช่วยทั้งสองได้พูดกดดันพระเอกจนพระเอกยอมทำตามวีเหอและปีศาจตาแดงจึงได้แอบยิ้มออกมาพระเอกนั้นก็ได้ตรงมาหานางเอกนางเอกก็รู้สึกดีใจมากรีบตรงเข้าไปหาเขาพระเอกก็รีบถอยหนีทันทีนางเอกจึงถึงกับหน้าเสียแล้วพระเอกก็ต่อว่านางเอกออกมาพยายามถามหาเหตุผลต่างๆในเรื่องที่เขาสงสัยนางเอกก็ตอบเขาไม่ได้จนพระเอกได้เชื่ออย่างสุดหัวใจว่านางเอกคือปีศาจนางเอกจึงได้รู้ว่าการมาของเขาในครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อช่วยนางออกไปนางจึงได้ถามพระเอกว่าที่ท่านมานี้ต้องการอะไรพระเอกจึงได้พูดออกมาว่าแม่ของข้าป่วยเพราะเจ้าข้ามาที่นี่เพื่อรับดวงตาของเจ้าไปนางเอกจึงถึงกับใจสลายทันทีแล้วนางเอกก็ถามว่าจะเอาดวงตาของข้าไปทำอะไรพระเอกก็ตอบตามตรงนางเอกจึงได้รู้ซึ้งทุกอย่างว่าสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าหายนะก็คือจิตใจของมนุษย์แล้วนางเอกก็บอกความในใจของตนที่มีต่อพระเอกว่านางรักเขามากแค่ไหนก่อนจะยินยอมมอบดวงตาวิเศษของนางให้เมื่อนางเอกควักดวงตาออกมาเสร็จนางก็โยนมันลงพื้นแล้วพูดออกมาว่าท่านไปซะข้าไม่อยากเจอท่านอีกแล้วในชีวิตนี้พระเอกจึงรู้สึกอึ้งมากในหัวมีแต่ความสับสนสักพักหนึ่งอุ้ยเหอก็ได้วิ่งเข้ามาเก็บลูกตาและลากพระเอกออกไปพระเอกจึงได้แต่มองนางเอกยืนนิ่งอยู่กลางห้องขังเมื่อไปถึงบ้านปีศาจตาแดงก็รีบนำลูกตาไปแต่เมื่อนางสูดกลิ่นอายดวงตาของเจ้าหญิงมังกรเข้าไป นางก็รู้สึกทรมานมากปีศาจไม้จึงได้บอกนางว่าเจ้าต้องอดทนกับความเจ็บปวดนี้เพราะถ้าอยากครอบครองดวงตานี้ไปตลอดเจ้าหญิงมังกรจะต้องตายก่อนวันต่อมาวันประหารนางเอกก็มาถึงชาวบ้านก็ต่างส่งเสียงโห่ร้องให้รีบฆ่าปีศาจขณะเดียวกันแม่ของพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาพระเอกจึงถามแม่อีกครั้งว่าคนที่แม่เห็นคือใครแต่คราวนี้แม่ของพระเอกได้ลองคิดไตร่ตรองอีกครั้งจนนางได้สติว่าวันนั้นนางเพียงแต่เห็นด้านหลังและชุดที่คล้ายกับนางเอกพระเอกจึงได้เริ่มคิดว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนอื่นเขาเริ่มเข้าใจนางเอกแต่มันก็ไม่ทันการแล้วนางเอกได้ถูกทหารจับถ่วงน้ำไปปีศาจตาแดงก็เดินมาดูความตายของนางเอกยิ้มหัวเราะลาให้กับนางแต่แล้วขณะที่นางเอกกำลังจมน้ำอยู่วินเกอร์ก็ได้มาหานางเอกบอกกับนางเอกว่าน้ำคือชีวิตของมังกรตราบใดที่เจ้าลงไปในน้ำพลังทั้งหมดจะถูกเรียกคืนไปเอาดวงตาของเจ้ากลับมาเจ้าคือองค์หญิงที่สูงส่งที่สุดแห่งทะเลตงไห่นางเอกจึงลืมตาขึ้นมาตาของนางก็ได้เปล่งแสงสีฟ้าออกมาทั้งดวงก่อนที่นางจะกลายร่างเป็นมังกรสีขาวบินขึ้นฟ้าไปผู้คนก็ต่างตกใจแล้วนางเอกก็กลายร่างเป็นมนุษย์ปีศาจตาแดงจึงรู้สึกกลัวมากรีบวิ่งหนีออกไปนางเอกจึงได้ใช้พลังน้ำจับตัวนางปีศาจมาก่อนจะคว้าเอาดวงตาของนางออกมาจากเบ้าใส่กลับคืนที่เดิมจนตาของนางเอกกลับมาเป็นปกติแล้วนางเอกก็ใช้พลังทำร้ายปีศาจตาแดงจนตกน้ำไปสักพักหนึ่งพระเอกก็ได้วิ่งเข้ามาบอกกับนางเอกว่าข้ารู้ความจริงแล้วข้าเข้าใจเจ้าผิดนางเอกจึงได้พูดออกมาว่าข้าคือธิดาแห่งราชามังกรเพียงเพราะโลกมนุษย์ไม่มีฝนท่านพ่อของข้าจึงส่งข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเมืองนี้ให้รอดพ้นจากความยากลำบากคาดไม่ถึงเลยว่าข้าจะได้พบเจ้าพระเอกจึงได้กล่าวขอโทษและขอโอกาสกับนางเอกอีกครั้งนางเอกจึงได้พูดออกมาว่าข้าเคยให้โอกาสเจ้าแล้วในคุกที่ข้าถูกใส่ร้ายทำให้ข้าอับอายขายหน้าข้าไม่เคยคิดที่จะจากไปข้าถูกประณามถูกใส่ไว้ในกรงหมูข้าก็ไม่เคยคิดที่จะจากไปเพราะว่าข้ารอเจ้าข้านับวันรอเจ้าแต่เจ้าทำให้หัวใจข้าแตกสลายพระเอกจึงได้แต่พูดออกมาว่าข้าผิดเองจูเอ๋อข้าผิดเองข้าขอร้องขอให้เจ้าเชื่อใจข้าอีกครั้งข้ารักเจ้าแต่นางเอกก็ไม่สามารถเชื่อใจเขาได้อีกแล้วนางจึงได้พูดออกมาว่าจากนี้ไปสวรรค์และโลกจะไม่พบเจอกันอีกแล้วนางเอกก็บินกลับวังมังกรไปพระเอกรู้สึกเสียใจมากหลังจากนั้นพระเอกก็ได้บวชที่วัดหลงหวางใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับความเสียใจในสิ่งที่เขาทำต่อเจ้าหญิงมังกรแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องนัยต์ตาองค์หญิงมังกรเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย